สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวชาร์จของ oppo a17k นะคะ ซึ่งตัวชาร์จเก่าเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับๆ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ จะต้องขยับขยับหรือว่าบิดๆนะคะ มันถึงจะเข้า อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่านะคะ ส่วนตัวชาร์จใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องแล้วนะคะ จะอยู่บริเวณ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชาร์จดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปเนี่ยจะชาร์จเข้าหรือเปล่า นี่นะคะชาร์จเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดก็ชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ